ไม่นิโคคุณก่อไปหรือเปล่าคุณก่อความหน้าตาไปหรือเปล่าผมก็รู้แต่คุณกรอบออกหน้าออกตาไปหรือเปล่าเนี่ยคุณนิ
เดือดกว่าเดิม
เออ
โคเขาให้คุณโฆษณาหรือเปล่าเนี่ยสปอนเซอร์คุณหรือเปล่าเนี่ย
มันกดติดตามไงอะ
มันกดติดตามไม่ได้เราก็ PUBG เยอะไปโมบายอ่ะ
เออผมก็ลืม <laughs> ขอตอนนี้ผมขอ
รู้
จุดที่คนลงน้อยที่สุดบูตแคมป์
นี่เลยตรงที่ผม mark เลยโดดเลย
คิดว่าแล้วว่าจะต่อไหนตรงไหนนิโค
อ๋อเก๋าลงเก๋า
โอเค3 2 1 let's go ไปละ
ไปไอ้แล้วคุยกับหมายเลขหนึ่งยังไงอ่ะ
ฮีไปแล้ว ไม่รู้ว่าฮีปะโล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 
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเบานี้ตัดเสียงพูดเสียงดัง
ยังดังเลย
ดังมาก
เฮ้ยมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ย ที่หูกูสะเทือนเลย เอ้ยเอ้ยแมงวนว่ะแมงวน
โอ้โหไม่ตัวหนึ่งละไม่ตัวหนึ่งละ
โอเคเจอกันนะเจอกันทุกคนเจอกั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 นเจอ
โอ้โห
เดี๋ยว
กันไปละวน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 
บนกลับ
คุณถอยมาก่อนดีกว่าคุณถอยมาก่อนดีกว่าผมว่าถอยกลับมาก่อนดีกว่า
ขอละอย่ากดไม่พูดขอ
ผมดิ
Number one number one number one
อุ้ยนอก
โอเคคุณแบทสวย
ผมได้ยินเสียง
ไหนมันปิดยังไงวะ
ทุกคน ช่วยผมด้วยผมได้ยินเสียงมันใส่กระสุน
ไปเจนไปเจนคุณแบทอย่าลอกดิอย่าไปลอกสิ อย่าไปลอกสิ
ลวงสองลวงสองทุกคนลวงสอง
โอเคคุณแบทอย่าลกอย่าลก
ไอตัวลองไปไหน
EMP เกียร์คืออะไร EMP เกียร์
ลวงสอง
ไม่เราแป๊บนึงได้ไหมล่ะ
พันโท
เราแป๊บนึงได้ไหมล่ะ
พันโท
ผมกำลังจะเดินไปสักครู่ชัดมากชัดมาก
นายน่าจะได้ตายในสนามรบอย่างคนเดียว
ผมรอแล้วกันผมรอแล้วกัน
กองทัพต้องเดินด้วย ทรัพยากร
ชัด
เฮ้ย
อุ้ย
มาก
บอทเปล่า บอททุกคน
ม
อุ้ย
ีต้อมีตัวแน่ๆเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคน
เจอกันเข้าวงก่อนแล้วกัน
เสียงอะไรได้ยินไหม ได้ยินไหม เฮ้ย
เจอกันทุกคน
อุ้ย ดู โอ้โห
โคตรดีเลยที่ได้จักรยานมา หมู่บ้านด้านหน้าห้ามเข้าเลี้ยวออกเลย
เฮ้ยรอด้วยดิเฮ้ย ให้เบอร์หนึ่งมันไม่รอเลยผมซ้ำเดี๋ยวผมซ้ำเอง โอเคมันตายว้าวฟูเลย อุ้ยเบอร์หนึ่งตาย
ไม่เป็นไรไม่ใช่พวกเรา
ไม่ใช่หรอ
อุ้ยซ้าย
ซ้ายมาเหรอ
คุณรถจะเห็นแล้ว
อุ้ยอุ้ย
วงบีบด้วยคุณแบท
โอ้โห โอ้โห มันถล่มเราเลยอะ
เนโคเตนโซโซ
แหนน
เย้
คุณปิด safe zone เลยล่ะ
โอ้โห โอ้โหสบายใจหน่อยครับปั่นจักรยานไปแล้ว
มันดูชิวเนาะ
จักรยานสีแดงอ่ะ
แมปยังกว้างอ้างว้างได้ไง
อ้างว้างจัดเลยตอนนี้เหลืออยู่คนเดียวนะ
สิงมอไซค์มาละ ไป
แอน มันลงไงมันลงไงอ่ะ
ความไหม ไม่ตายไม่ตาย
อืม
วงบีบละ
อืม
ตรงไหน
เหมือนเป็นอะนะเอาจริงนะไอ้เหี้ย ไม่เป็นเลยเลยอ่ะ
<laughs> pro player
ทำทรงไว้ก่อน
ทำ ทรงเป็น pro player ไปก่อนบ้านข้างหน้าว่า
จะเอ๋ จะเอ๋
อาจารย์เอ อาจารย์อันนี้อีกคนนึงเขา in character เหรอตายแล้วคือเงียบไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ฝากลูกเมียไว้กูก็ได้นะ
เออไอสัตว์นี่
<laughs>
เออขอโทษครับ
ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่ความหวังหมู่บ้านนี่คนที่กิจกรรมครั้งนี้
ระเบิดผมก็ไม่มียาผมก็ไม่มี
ผมฝากด้วย
ดีป่ะ
ทุกอย่างมันต้องพาไปได้
คุณ
ต้องใช้แผน 4-4-2 กองหน้าคู่
4-2-2 หรือเปล่า
บอกคุณชนะคุณนิโคผมสัมผัสได้เอ้ยในบ้านสีฟ้าเมื่อกี้นี้มันต่างอ่ะ
ไหน
อ๋อโทรทัศน์
บ้าไม่ใช่
โทรทัศน์ มาแล้ว
อย่าเล็งนะ
มาแล้ว
ระยะนี้อย่าเล็งนะเออแค่เล็งนี้ดีกว่า ขวา
เอ้ยหมดอ้อมซ้ายขวาเลย มันตรวจดูมันเช็คเรา มันเช็คเรา
แล้วกูลืมปรับ
<laughs> นั่นคือการยิงเหรอนั่น
กูลืมปรับ แล้วปืนกูลืมแล้วปืนกูลืมปรับ กูลืมปรับปืน
โอ้ โห
อย่าง
โพลปวดเลย